ปลาวาฬโลจิสติกกับความรู้ประเภทของสารอันตราย จำแนกสารที่เป็นอันตรายแบ่งออกเป็น เก้า ประเภท ยู เอ็น Class ประเภท หนึ่ง วัตถุระเบิด หมายถึงของแข็งหรือของเหลว หรือสารผสมที่สามารถเกิดปฏิกิริยาทางเคมีด้วยตัวมันเองก่อให้เกิดการระเบิดสร้างความเสียหายแก่บริเวณโดยรอบได้ ประเภทที่ สอง แก๊สหมายถึงสารที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส มีความดันไอมากกว่า สามร้อย กิโลปาสกาล หรือมีสภาพเป็นแก๊สอย่างสมบูรณ์เมื่อเกิดการรั่วไหลสามารถก่อให้เกิดอันตรายจากการลุกติดไฟ หรือเป็นพิษ และแทนที่ออกซิเจนในอากาศ ประเภทที่ สาม ของเหลวไวไฟ หมายถึงของเหลวหรือของเหลวผสมที่มีจุดวาบไฟไม่เกิน หกสิบจุดห้า องศาเซลเซียส จากการทดสอบด้วยวิธีถ้วยปิด หรือไม่เกิน หกสิบห้าจุดหก องศาเซลเซียส จากการทดสอบด้วยวิธีถ้วยเปิดไอของเหลวไวไฟ พร้อมลุกติดไฟเมื่อมีแหล่งประกายไฟ ประเภทที่ สี่ ของแข็งไวไฟสารที่ลุกไหม้ได้เอง และสารที่สัมผัสกับน้ำแล้ว ให้แก๊สไวไฟแบ่งเป็น สาม กลุ่มย่อยคือของแข็งไวไฟ สารที่มีความเสี่ยงต่อการลุกไหม้ได้เอง และสารที่สัมผัสกับน้ำแล้วทำให้เกิดแก๊สไวไฟ ประเภทที่ ห้า สารออกซิไดซ์และสารอินทรีย์เปอร์ออกไซด์แบ่งเป็น สอง กลุ่มย่อยคือสารออกซิไดซ์และสารเปอร์ออกไซด์อินทรีย์ ประเภทที่ หก สารพิษและสารติดเชื้อแบ่งเป็น สอง กลุ่มย่อยคือสารพิษและสารติดเชื้อ ประเภทที่ เจ็ด วัสดุกัมมันตรังสีวัสดุที่สามารถแผ่รังสีที่มองไม่เห็นอย่างต่อเนื่องมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ไมโครคูรีต่อกรัมตัวอย่างเช่นโมนาไซต์ยูเรเนียมโคบอลต์หกสิบ ประเภทที่ แปด สารกัดกร่อนหมายถึงของแข็งหรือของเหลว ซึ่งโดยปฏิกิริยาเคมีมีฤทธิ์กัดกร่อนทำความเสียหายต่อเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตอย่างรุนแรง หรือทำลายสินค้า ยานพาหนะที่ทำการขนส่งเมื่อเกิดการรั่วไหลของสารไอระเหยของสารประเภทนี้บางชนิดก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อจมูกและตา ประเภทที่ เก้า วัสดุอันตรายเบ็ดเตล็ดหมายถึงสารหรือสิ่งของที่ในขณะขนส่งเป็นสารอันตราย ซึ่งไม่จัดอยู่ในประเภทที่ หนึ่ง ถึงประเภทที่ แปด รวมถึงสารที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม และให้รวมถึงสารที่ระหว่างการขนส่งมีอุณหภูมิตั้งแต่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ในสภาพของเหลว และมีอุณหภูมิตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ในสภาพของแข็ง Whale Logistics Group เราสามารถให้บริการจัดเก็บสินค้าอันตรายประเภทที่ เก้า วัสดุอันตรายเบ็ดเตล็ดได้ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ทุกช่องทาง